ก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกๆคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง MUMMY CHANNEL อีกคือเก่าเหมือนเดิมเนาะมื้อนี้ MUMMY CHANNEL อีมาเสนอเกมนี้เนาะ อ่านยากก็อ่านว่า มังกรห้าตัวก็แล้วกันเนาะเกมนี้เป็นเกมมังกรห้าตัวก็แล้วกัน อยู่ในค่ายของ spadegaming เนาะ ขยับ bet กันจักน้อยหนึ่งใส่ bet อยู่ที่เอ่อเอา bet ที่แปดสิบก็พอเนาะไป ชึบ แปดสิบกับทุนเจ็ดพันของเราเนาะ เจ็ดพันห้านี่แหละ ชึบ อ้าวอ้าวทำไมอ้าวยังไง ยังไง โอ้โห scatter scatter มาตั้งแต่หน้าแรกเลยนะคะทุกคน โอ้ เต็มหน้าไปเลยห้าช่อง trigger free game อ่ะ เข้า trigger free game กันไปเนาะ เกมนี้ก็อยู่ในค่ายของ spadegaming เนาะ เอาเลือกที่อ่ะเอาที่สิบ free game ตัวคูณ ก็แล้วกันเนาะ มังกรตัวสี สีฟ้า ฟ้าแดงอย่างสวย ชุบ จะสวยเหมือนมังกรไหม อือหือ ดอกนี้ได้มาที่สองร้อยห้าสิบหกบาท ชุบ อ่ะวายมาเชื่อมตัวไหนเอ่ย โอ้โห เต่านะคะ เต่าสองตัวสามร้อยชุบ สวย สวยสวยสิ อือหือ อือหือ โอ้โห มาอีกแล้ว วายมาอีกแล้ว ได้มาที่เท่าไรเอ่ย สี่ร้อยเนาะ ชุบ เก้ามา อือหือ หมดฟรี หมดหมุนฟรีเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะคะทุกคน การหมุนฟรีครั้งนี้ได้มาที่ พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาท อ่ะ หมุนเองไปต่อเลยดีกว่าเนาะ ขยับ bet ขึ้นไปที่หนึ่งร้อยเลยล่ะ ไต่ bet ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะ ชึบ โอ้โห scatter สามตัว อืม สิบดอกนี้เต็มหน้าเลย สี่ร้อย โอเค ชึบ มา วายลงนะ แต่ไม่เข้า ได้มาที่สี่สิบดอกนี้ ชึบ ไปต่อ ไปต่อ อือหือ สิบ เชื่อมสิบแน่เลยกลับ โอ้ บิ๊กชนะน่าจะเป็นปลานะคะทุกคน โอ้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  ได้มาที่เท่าไหร่เนาะ ยังไงเอ่ย ยังไม่หยุด ยังไง โอ้โห สามพันสองร้อยห้าสิบ ทุกคน สุดยอด สุดยอดไปเลยเนาะ ชุบ ชุบ เป็นหนึ่งหมื่นและทุนของเรา แต่แอดก็ยังไปต่อนะคะทุกคน ยังไม่หยุดจ้า อ่ะ ไปจ้ะ เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอกนี้ ชึบ ชึบ ไปจ้า โอ้โห หกสิบบาท แอดว่าเกม เกมของค่ายนี่ก็โอเคเหมือนกันเนาะ แตกง่ายอยู่เด้ เล่นอันใดก็แตกดีอยู่เด้ ดอกนี้วายลงที่แปดสิบบาท ชุบ อือหือ วายลงอีกแล้ว วายลงบ่อย อ่ะ สิงโต เอ้ย มังกรเหรอเนี่ย หรือสิงโตเนี่ย สิงโตแล้วมั้งเนาะ สี่ร้อย ชึบ มีดอกไหนอีก อือหือ วายลงเข้าบ่อยเหลือเกิน ร้อยยี่สิบห้าบาท ชึบ ไปจ้า อ่ะ สวยๆ ทุน เจ็ดพันห้าร้อย ได้มาเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วนะคะทุกคน ชึบ ได้กำไรมาละ แต่แอดยังไม่หยุด แอดว่าจะเอาต่ออีก <laughs> จะเอาต่อหรือว่าเกมจะเอาไปก็บ่รู้เนาะ ชึบ ชึบ อ่ะ ลุ้น scatter จะมาไหม โอ้ย ไม่มานะคะ อ่ะ วายลงไม่มี ไม่เชื่อม มา วายลงอีกแล้ว ได้มาที่เท่าไหร่เอ่ย หกสิบห้าบาท ไม่เป็นไร ชึบ เอ้า ล่าสุดเหลืออยู่หมื่นหนึ่งละ <laughs> โอ้โห นี่แหละ ความน่ามึนของแอน ได้มาแล้วไม่ยอมหยุด ชึบชึบ ได้ครั้ง ได้หนึ่ง อยากได้สอง ได้สอง อยากได้สาม ไปเรื่อยๆละค่ะทุกคน <laughs> เอามาดูกันว่าแอดจะเป็นยังไง ชึบ โอ้ ดอกนี้ หนึ่งร้อยบาท เอาไปต่อ ชึบ ยังต่อได้อีก ยังไม่หยุด ชึบ อือหือ หวายลงอีกแล้ว ห้าร้อย เอ้ย ห้าสิบค่ะทุกคน <laughs> ห้าร้อยป่ะนะ เจ็ดสิบห้าบาทเต่าสามตัว ชึบ โอ้โห มาแล้ว สิงโตร้อยห้าสิบ มา มา อือหือ ชุบ มีไหม โอ้ วายลงไม่เชื่อมอีกแล้ว ไปต่อ ชึบ อือหือ โอ้ ชักจะเงียบแล้ว ชักจะเงียบแล้วนะคะทุกคน ชักจะเงียบแล้ว คิดว่า คิดว่าแอดจะเป็นยังไงชึบ มา โอ้โห เงียบเกิน เงียบเลือกเกิน โอ้โห แอดคิดผิดหรือคิดถูกเนี่ย ที่ไม่ยอมหยุด ล่าสุด แปดพันแล้ว จากหนึ่งหมื่นเอ็ด โอ้โห หายไปแล้ว สามพัน ไม่เป็นไร ไปต่อ ยังหน้ามึนต่ออีก ชึบ อือหือ ดอกนี้ ดอกนี้เข้าแล้ว ร้อยสิบห้าบาท โอเค ไปต่อ ไปต่อ ขยับใส่แม่ม สองร้อยไปเลย เอาคืน จะเอาคืนจ้ะ จะเอาคืน <laughs> จะเอาคืนหรือจะหมดตัว อือหือ อ่ะ ตูมละ ตูมละ เริ่มตูมละ ว้าวว้าวว้าว พันห้า อ่ะ เอาคืนมาที่พันห้าแล้วทุกคน ชึบ โอ้ ดอกนี้ ไม่น่ารอด นั่นไง บิ๊กชนะมาแล้วทุกคน ดี ปรับเบ็ดไปสองร้อยพอดีเลย เอาละ เอาละ ยังไง สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะ ขยับไปอีก สามร้อย ขยับเบ็ดสามร้อย อ่ะ เบ็ดสามร้อยของแอดจะเป็นไง เบ็ดสามร้อยแอดจะเป็นไง โอ้โห อย่าเถอะ อย่าเถอะ อือหือ เบ็ดสามร้อยของแอด สามร้อยเชียวนะ ชึบ ชึบ ล่าสุด แปดพัน อีกแล้วทุกคน โอ้โห หน้ามึนของแอด หน้ามึนจริงๆเนาะ ได้มาไม่ยอมหยุด เดี๋ยวจะหมดตูด โอ้ ดอกนี้มาแล้ว กลิ้งนั่นไง บิ๊กชนะ โอ้โห เบ็ดที่สามร้อยของแอด ปลา ปลาตัวแพง นั่น โอ้โห หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบบาท โอเคเนาะ อ่ะ บ่น่าหมื่นละ แอดก็หยุดไว้ส่ำนี้เนาะ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง MUMMY CHANNEL เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า